สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเราได้มีโอกาส มาพบเจอกันนะครับกับวิชาฟิก วันนี้ ต่อเนื่องกันกับเนื้อหาครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของการเดินทางซึ่งการเดินทางพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย อิสลามของเราก็มี บทบัญญัติเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องของการ กล่าวดุอา ตั้งแต่ดุอาออกจากบ้าน ดุอาที่เราขอ ขณะเดินทางและดุอาเมื่อ เราได้ ขี่พาหนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อย้อนไปในสมัย ที่ยังไม่มีเครื่องจักรยังไม่ได้มีเครื่องไอน้ำเครื่องยนต์ มนุษย์เรา เดินทางโดยการ ใช้สัตว์ ในการเดินทาง อย่างในอาหรับเองเนี่ย การเดินทางไกลก็จะใช้อูฐ ซาฟีนะตุสซอฮรอนะฮะฉายาของอูฐก็คือเรือเดินสมุทรแห่งทะเลทราย เพราะ เรื่องทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรรทุก สัมภาระ และก็ความอึดความทน นะ ในการเดินทางงั้นกองคาราวานในสมัยก่อนเนี่ยก็ใช้อูฐในการ แบกสินค้า นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ที่เร็วก็จะใช้ม้านะ ใช้ม้าศึก นะครับ นะ ส่วน ก็มีพาหนะอื่นอีกเช่นล่อหรือลานะลาที่เป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งนะลาก็จะมีความอดทนเหมือนกัน หรือล่อนะล่อก็เป็นสัตว์ที่ผสมกันระหว่างม้ากับลา นะ ส่วน ในอาหรับนี่ไม่รู้จักช้างนะช้างไม่มี ช้างนี่ สงครามช้างก็ นำเข้ามาจากแอฟริกา ช้างที่อับรอฮะ นำมาเนี่ย ก็คือเป็นช้างแอฟริกาด้วยนะไม่ใช่เอเชียนะพี่น้องนะช้างแอฟริกาเลย พออับรอฮะเนี่ยก็เป็นสาขาย่อยหนึ่ง ของกษัตริย์นายาชี ที่อยู่ที่เอธิโอเปียนู่น อับรอฮะนี่เขาก็มีศักดิ์เกี่ยวดองกันแต่อับรอฮะนี่อยู่ที่เยเมน นะ จึงนำช้างเข้ามาเป็นกองทัพ ซึ่งอาหรับตอนนั้น ไม่รู้จักคือกลัวด้วยซ้ำนะเพราะว่า เป็นสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ประจำถิ่นอาหรับนะอาหรับนี่ไม่มีช้างนะพี่น้องช้างอยู่แอฟริกา ส่วนในเอเชียของเราก็ ใช้ช้าง เป็นพาหนะกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว นะแต่เป็นช้างเอเชีย ลักษณะก็จะไม่ได้ ดุเหมือนช้างแอฟริกานะ คราวนี้ ถ้าพูดถึงพาหนะ ในการโดยสารเนี่ยก็คือนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นอูฐเป็นม้านะครับหรือลาหรือล่อเนี่ยก็จะเป็นพาหนะที่ ใช้ ในสมัยก่อน ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในซุนนะห์ ที่นบีส่งเสริม ก็คือ เรื่องของการ ขี่ม้ายิงธนู นะขี่ม้าบกยิงธนูแล้วก็รวมถึง ว่ายน้ำด้วยนะครับเพราะว่า มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของความแข็งแกร่งของการสู้รบ เพราะการสู้รบในสมัยก่อนเนี่ยก็จะ ใช้การขี่ม้าการยิงธนูนะครับหรือแม้กระทั่งการ ลักษณะของมวยปั้มนะมวยปั้มนี่พี่น้องอย่าไปจินตนาการว่าใช้เก้าอี้มาตีนะมวยปั้มฝรั่ง แต่มวยปั้มในสมัยนบีก็คือการใช้การประลองโดยการดัน การรัดกอดรัดฟัดเหวี่ยง นะทุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบประชิดตัวเวลาที่ไม่มีอาวุธ ก็จะใช้ลักษณะของต่อสู้ด้วยมือเปล่า ถ้าเป็นเมืองไทยก็มวยไทยดิใช่ไหม <laughs> มวยไทย นะอ้าว ว่ากันไป คราวนี้ดูอา ที่ผู้เดินทางกล่าวเมื่อขึ้นขี่พาหนะเนี่ย ก็มีรายงานจากอาลีบินอบีตอเลบไม่ใช่อบีตอเลบขอโทษทีอาลีบินรอบีอะห์ มีรายงานจากท่านอาลีบินรอบีอะห์ ได้กล่าวว่าฉันเนี่ยเคยเห็น ท่าน อาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนี้อาลีบินอบีตอลิบ นะ นำสัตว์พาหนะตัวหนึ่ง มาเพื่อที่จะเตรียมขึ้นขี่เดินทาง ทันใดที่เท้าของท่าน ย่าง ขึ้นขี่ ท่านก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ซุบฮานัลลซีซักคอรลานาฮาซาวะมากุนนามุกรินีน วะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน อัลฮัมดุลิลลาห์ บรรดาการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลซีซักคอรลานาฮาซา มหาบริสุทธิ์แห่งผู้ทรงบังเกิดพาหนะ มหาบริสุทธิ์แห่งผู้ทรงบังเกิดพาหนะนี้ เพื่อให้ความสะดวกแก่เรา ฮาซาวะมากุนนามุกรินีน และเราไม่มีความสามารถควบคุมมันได้นอกจากการช่วยเหลือของพระองค์ วะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอริบูน แท้จริงเราจะต้องกลับไปสู่พระผู้อภิบาลของเราอย่างแน่นอน ต่อมาท่านก็กล่าว อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์3 ครั้ง และก็กล่าวตักบีรอีก3 ครั้งอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร และกล่าวต่อว่า มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้น ฉันนี้ได้อาธรรมแก่ตัวเองดังนั้นโปรดอภัยให้แก่ฉันด้วยเถิดแท้จริงไม่มีผู้ใดสามารถอภัยในความผิดนั้นได้นอกจากพระองค์เท่านั้น กล่าวจบท่านก็ หัวเราะ เราจึงถามท่านว่าท่านหัวเราะสิ่งใด หรือท่านอามีรุลมุมินีนคือตอนนั้นท่านอาลีก็เป็น คอลิฟะห์อยู่ด้วย ท่านตอบว่าฉันเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยปฏิบัติเช่นนี้ฉันก็เคยปฏิบัติตามนะสิ ฉันจึงถามว่าท่านรอซูลฉันจึงถามท่านรอซูลว่าโอ้ท่านรอซูลท่านหัวเราะอะไรหรือ ท่านตอบว่าพระผู้อภิบาลนั้นทรงพึงพอพระทัยต่อบ่าวของพระองค์เมื่อเขากล่าวว่าโอ้ องค์อภิบาล ทรงโปรดอภัยแก่ฉันด้วยเถิด และจะทรงกล่าวว่าบ่าวของข้าทราบแล้ว ว่าไม่มีผู้ใดอื่น จากข้าอภัยให้เขาได้ให้แก่เขาได้ หะดีษนี้บันทึกโดย อิบนุฮิบบาน และก็อิหม่ามอะห์มัด และจากอัลอัสดีบอกว่าแท้จริง ท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาก็ได้สอนแก่เขาว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เมื่อขึ้นบน หลังอูฐเตรียมที่จะออกเดินทางเนี่ยท่านก็จะกล่าวตักบีร3ครั้งอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร และก็กล่าวดุอาว่า ซุบฮานัลลซีซักคอรลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน มหาบริสุทธิ์แห่งผู้ทรงบังเกิดพาหนะนี้เพื่อให้ความสะดวกแก่เรา วะมากุนนา ละฮูมุกรินีน และเราไม่มีความสามารถ อันใดเลยที่จะควบคุมมันได้นอกจากการช่วยเหลือของพระองค์ วะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนและแท้จริงเราจะต้องกลับไปหา พระผู้ทรงอภิบาลของเราอย่างแน่นอน อัลลอฮุมมะอินนีนัสอะลุกะฟีซะฟะรินาฮาซัลบิรวัตตักวา โอ้อัลลอฮ์แท้จริงเราวิงวอนขอพระองค์ในการเดินทางนี้ ฮาซัลบิรวัตตักวา ซึ่งความดีและความยำเกรง วะมินัลอามัลิมาตัรฎอ และขอสิ่งที่พระองค์ทรงยินดีจากการงาน อัลลอฮุมมะฮาวินอะลัยนาซะฟะรนาฮาซา และ โอ้อัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ ทรงโปรดให้การเดินทางของเรานี้เนี่ยสะดวกแก่เรา วะอัตวิอันนาบุอดะ และ ทรงโปรด ร่นความไกลของมันให้ใกล้แก่เรา อัลลอฮุมมะอันตะซอฮิบุสฟีซะฟรฟิสซะฟร โอ้อัลลอฮ์ พระองค์คือผู้ทรงเป็นสหายในการเดินทาง นะ วัลคอลีฟะตุฟิลอะฮล และเป็นผู้ทรง และเป็นผู้รับมอบหมาย ในเรื่องครอบครัว อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลวะซาอิอิสซะฟร โอ้อัลลอฮ์โปรดคุ้มครองเราจาก ให้พ้นจากความเหนื่อยยากในการเดินทาง วัลกะอาบะติลมุลกอลับ และก็ความเศร้าสลดแห่งการกลับมา วะซูอิลมันซอริฟิลอะฮลวัลมาล และภาพที่ชั่วช้าในครอบครัว และก็ทรัพย์สิน และเมื่อเดินทางกลับ ก็ให้กล่าวเช่นนี้พร้อมกับกล่าวดุอา เพิ่มว่า อาอีบูนะตาอีบูนะอาบิดูนะลิร็อบบินาฮามิดูน พวกเรากลับมาแล้วพวกเราทำการลุกกระโทษแล้วพวกเราได้ ทำการภักดีต่อพระผู้อภิบาลของเราแล้ว ลิร็อบบินาฮามิดูนและเราทำการสรรเสริญต่อพระองค์แล้ว บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและอบูดาวูด ดุอา ที่ผู้เดินทางกล่าวเมื่อเข้าเวลาพลบค่ำ รายงานจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านอยู่ในสงครามหรือการเดินทาง และเมื่อเข้าเวลาพลบค่ำ ท่านก็จะกล่าวขอพรว่ายาอัรดุ ร็อบบี ร็อบบุกิลลาอะอูซุบิลลาห์ มินชัรริก มินชัรริกะมินชัรริกิ วะมินชัรริมาฟีกิ วะชัรริมาคูลิกอฟีกิ วะชัรริมาดุบบะอะลัยกิอะอูซุบิลลาฮิมินชัรริกุลลิอะซดินวะอัสวัด วะฮัยยะติวัลอักรับ วะมินชัรริซากินิลบะลัด วะมินชัรริวาลิดินวะมาวะลัด โอ้แผ่นดิน พระผู้ทรงอภิบาลของฉัน และ ของเจ้าก็คืออัลลอฮ์ เจ้าของตัวของเราและแผ่นดินก็คืออัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของเจ้า ความชั่วร้ายของสิ่งที่อยู่ในตัว ในเจ้า และความชั่วร้ายจากสิ่งที่เดินย่ำ อยู่บนเจ้า ก็หมายถึงแผ่นดินนะ ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากความ ชั่วร้ายของสิงโต นะ อัสดินอัสัดแปลว่าสิงโต วัลอัสวัดอัสวัดก็หมายถึง งูตัวใหญ่งูดำ งูยินนะงูสีดำ วัลไฮยะ ไฮยะก็หมายถึงงู แล้วก็แมลงป่องงูเล็กไฮยะนี่งูเล็ก นะงูตัวเล็กๆอันนี้งูจริงๆนะ แล้ววัลอักรอบก็คือแมลงป่อง วะมิชาริซากินินบะลัดและสิ่งที่ชั่วช้า แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆที่อาศัยอยู่ในเมือง วะมิชาริวาลิด ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้ที่เกิดและสิ่งที่เกิด หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและอบูดาวุด เดี๋ยว เรามาดูดูอา ต่อเนื่องนะครับกับเรื่องของการเดินทางเมื่อเราไปค้างไปพักไปกางเต็นท์หรือจะไปอยู่ที่โรงแรม ก็มีดูอาให้เราอ่านเช่นเดียวกันวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์